ขาวอยู่ริมทะเล
อ๋อใช่วันนี้ก็แบบว่าเป็นลูกคุณอยู่เดินห้างบ้างกลับมารับงานบ้างค่ะ
อ๋อ
โปรโมทงานอีกโปรโมทงานก็ไม่เสร็จ
อืมใช่ว่าฉันเล่นเซิร์ฟอย่างเดียวเราต้องกลับมาบ้างคุณแม่ขอร้อง
เออ ใส่เสื้อเต็มแขนเต็มขาบ้าง
ใช่ปกติจะแบบเสื้อแบบ น้อยชิ้นนิดนึงอันนี้แบบว่าเต็มเต็มเลยแขนยาวขายาวเลย
อ่า ก็จะเป็นอีกลุคหนึ่งที่ไม่ค่อยได้เห็นเกรซเพลง่เป็นไงคะ
ใช ค่ะแต่ความจริงแล้วอ่ะเกสก็จะเป็นลุคสบายๆแหละในวันที่แบบ ไม่ได้ออกสื่อหรือไม่ได้ทำงานอะไรอย่างเงี้ยก็จะเป็นแบบเสื้อยืดกางเกงยีนแหละแต่ว่าอ่ะหลายๆคนอาจจะไม่ค่อยเห็นก็เลยไม่ค่อยคุ้นกันใช่
อ่าค่ะอ่ะ อย่างคอลเลคชันนี้ถูกใจเรายังไงบ้าง
ถูกใจมากเพราะว่าใส่สบายดิ้นได้ไปเที่ยวต่างจังหวัดได้เต้นได้อะไรได้อะไรอย่างเงี้ยใช่ก็ยกย้ายสายสะโพกได้เลย
อืม นี่ยังไง คือเหมาะสำหรับคนที่แบบชิลๆอยากแต่งตัวสบาย
ใช่ใครที่ชอบนะคะใครที่เป็นสายยีนอยู่แล้วก็พลาดไม่ได้เลยกับรุ่นนี้นะคะของ Uniqlo ฝากด้วย
ๆอืม อืม
ค่ะ
อ่ะฝากถึงสาวๆหน่อยที่แบบอยากจะแบบลุคแบบนี้
ความจริงแล้วนะคิดว่าผู้หญิงเรามีหลายๆลุคก็ดีเนอะไม่ได้จำเป็นจะต้องยึดติดอยู่กับลุคเดียวอะไรอย่างเงี้ยค่ะบางวันแบบแต่งตัวแบบน่ารักน่ารักแบ๊วๆบ้างอะไรอย่างเงี้ยก็เปลี่ยนอารมณ์ดีอะไรอย่างเงี้ยเอออาจจะไม่ได้ต้องเป็นสาวเปรี้ยวสาวมั่นตลอดเวลาเป็นเซอร์บ้างสบายๆบ้างอะไรอย่างเงี้ยค่ะแล้วแต่ activity กิจกรรมคิดว่ามันก็เป็นเสน่ห์อีกอย่างหนึ่งแล้วก็การใส่กางเกงยีนมันก็แสดงถึงความทะมัดทะแมงอะไรอย่างเงี้ยค่ะถึงความมั่นใจเกรซก็เลยชอบใส่กางเกงยีนใช่
ช่วงนี้นอกจากไปเที่ยวแล้วก็เป็นสายมูทำบุญด้วยไง
อ๋อทำบุญไปทุกที่
เออเพราะอะไร
ฉันเป็นคนทุกสาย
เออไปสุดไปทุก
เรามีความ
มางานก็สาย
เรื่อง
เอ้า
อ๋อไม่ใช่
ไปเกี่ยว
ผิดผิดผิด
จริงๆเวลาไปมูเราไปขออะไรอ่ะผลมากคนจะขอเรื่องความรัก
ทำไมเอาช่วงนี้เหมือนมันหัน ความรักเราก็ดีแล้วอะไรอย่างเงี้ย
เออ
ก็ขอไปแบบก็ขอไปโดยรวมอ่ะ
เอออย่าง
เอาจริงๆแล้วก็ขอแบบขอโดยรวมไม่ได้แบบเน้นเรื่องอะไรเป็นพิเศษ
สิ่งแรก ที่นึกถึงเวลาไปขอเลย
ก็คงจะเป็นเรื่องงาน
อ๋อ
ใช่เป็นเรื่องงานแหละ
อยากให้ปัง
กะว่าให้ฉันพูดว่าเรื่องความรัก
งั้นฉันถามแล้วกันขอเรื่องความรักไหม
เชย
มีไหมมีขอไหมมีขอแบบขอให้เขารักหนูเยอะๆอะไรอย่างเงี้ย
ไม่ขอไม่ขอเพราะว่า
มีอยู่แล้ว
เออเราก็มีแฟนอยู่แล้วเราก็ไม่จะขอเพิ่มหรอ
อ๋อ
ไม่หมายว่าขอ
ไม่ใช่
บอกท่านขอเพิ่มอีกคนค่ะอย่างเงี้ยเหรอ
ให้แบบรักฉันหลงฉันอะไรอย่างเงี้ย
เออ
รักฉันหลงฉันอะไรอย่างเงี้ย
อะไรนะ แค่นี้ก็หลงไม่ไหว
อุ้ย
พอแล้วล่ะ
เผื่อเขาขอแต่งไง
ขอบคุณเลยได้ไหมย
พอปะหยุดปะหยุดไหม
เกลียด
เออเก็บนะ
มีเซนส์ไหมเอาปีเนี้ยจริงๆอ่ะคนบันเทิงโดนขอแต่งงานเยอะเพราะเขาก็
ไม่เซ็นไม่เซ็นไม่มีไม่มีคุยกันแล้วว่ายังไม่ใช่เกสยังเต็มที่กับการใช้ชีวิตแล้วก็ยังเพิ่งที่จะเริ่มในการ
อืม
experience อะไรใหม่ๆแล้วก็กำลังทำรายการท่องเที่ยวด้วยอะไรอย่างเงี้ยค่ะแล้วก็เดี๋ยวกำลังจะเดี๋ยวใกล้ๆเพลงฉันจะออกแล้วนะแล้วเร็วนี้มันจะยุ่งวุ่นวายมากๆไปอีก2-3
อืม อืม
ปี
แต่งแล้วก็ทำงานได้
ก็เลยไม่แต่ง
เอ้า
ยังไม่แต่ง
ขอ
งั้นก็พูดกับเขาว่า
ก่อน
ขอ
3 ปีนี้ก็คือยังเหรอ
ฉันเป็นคนไม่ค่อย ซีเรียสกับการแต่งงาน
คือไม่เชื่ออย่างเงี้ย
ไม่ใช่ไม่เชื่อนะในชีวิตในจุดที่เรายืนอยู่ตรงจุดเนี้ยมันยังไม่ได้ทำให้เราแบบอยาก
อืม
ตอนก่อนที่เราจะแบบ สัก25 26เราก็มีความรู้สึกว่าเออ29จะแต่งงาน
อืม
พอ29เข้าไปละ30 31 32 33ก็เลยไม่ได้รู้สึกแล้วอ่ะมันแบบมันไม่ใช่แล้วคือเกรซว่ายุคสมัยมันเปลี่ยนไปแล้วก็ งานแล้วก็ไลฟ์สไตล์ของเรามันทำให้เรา active ขึ้นแล้วก็อยากที่จะใช้ชีวิตแบบนี้อะไรอย่างเงี้ย
แล้วผู้ชายเขาคิดเหมือนเราไหม
คิดเหมือนกันเขาก็ไม่ได้ซีเรียสว่าจะต้องแต่งงานอะไรอย่างเงี้ยเขาก็เคยพูดว่าถ้าสมมติเขาจะต้องแต่งงานอ่ะคือเขาแต่งแล้วเขาให้เกียรติเกรซเลยอะไรอย่างเงี้ยเขาก็ไม่ได้ซีเรียสว่าแต่งงานเขาชอบจัดงานวันเกิดมากกว่า
อืม อืม อืม
เพราะว่าอะไร
ไม่ งาน
ไม่รู้
แต่งานแต่งมันก็มี after party นะ
ไม่รู้เขาชอบจัดงานวันเกิดมากกว่าลองมาถามเขาดู
อย่างเราก็สนิทกับหมอตอกแตกหมอตอกแตกเขาทายอะไรเราไหมเพราะอย่างล่าสุดเขาทาย
ใช่ เกรซบอกเขาเลยว่าไม่ต้องทายเรื่องความรักอย่าพูดเรื่องความรักเพราะกลัว
เออทำไมอ่ะ
เดี๋ยวทักดีก็ดีไปแต่ถ้าทักไม่ดีแล้วมันก็จะแป้วไงเราจะบอกเลิกเลยอย่างเงี้ยไม่ใช่โอ้โห
เขาเคยทักไหม เขาเคยทักไหม
อะไรนะ
เขาเคยทักไหมหมอตอกแตกเคยทัก
เคยทักเมื่อก่อน
อืม
แต่เดี๋ยวนี้บอกแล้วถ้าเป็นหมอดูที่สนิทกัน ก็จะบอกเลยว่าไม่ดูเรื่องความรักนะคะอะไรอย่างเงี้ย
เพราะอะไรเราไม่อยากแบบฟัง
เออไม่ค่อยได้ เอาจริงๆนะไม่ได้ obsess เรื่องความรักขนาดนั้นน่ะพอมาถึงชีวิตจุดนี้ก็อยากให้มันเป็นเรื่องงานเรื่องแบบ เงินอะไรอย่างเงี้ยมากกว่า
อืม
ความรักมีก็มีได้ก็ทำมีเป็นเหมือนเป็นเครื่องยึดเหนี่ยวจิตใจให้เรามีความสุขอย่าไปตั้งมันเป็นจุดพอยต์แรกของชีวิตอะไรอย่างเงี้ยใช่มันไม่ได้นะคะสาวๆ
ไม่ได้
แล้ว
จบ
แล้วสัก3 ปีที่บอกเขาไว้ว่าแบบ
ยังไม่จบ
ยังไม่จบ
อย่าง
ว่า
เพราะว่า3 ปีช่วงนี้เราจะยุ่งมากพอโอเคไหมคะกับการที่แบบ ช่วงนี้เวลาอาจจะหายไปหน่อย
เธอจะรอฉันได้หรือเปล่า
อ่า
อีก3 ปีอีก2 ถึง 3 ปีขำอะไร
ถือว่าพี่
ดูผู้ชายก็ตามใจเราเนอะดูเหมือนเขาอยู่ในโอวาทเราเนอะ
หรือเขาอาจจะไปเลยก็ได้ก็อันนี้ก็ฉันก็ไม่แน่ใจเหมือนกัน
แหมเราสวยขนาดนี้
ไม่หรอกโอ้โห
เขาอาจจะชอบคนขยันก็ได้นะ
อะไรนะ
เขาชอบคนขยันไง
เขาชอบคนตลกค่ะแค่นั้นแหละ
อ่าอันนี้ก็ตัวนี้ก็ตลกเลย
ตลกใส่อะไรอย่างเงี้ย
เอาเราไม่ใส่สวยเหรอ
ไม่สวยฉันไม่ได้ขายสวยฉันขายขำค่ะ เท่านั้นผู้ชายก็รอไปก่อนก็คุยกันแล้วรู้เรื่องค่ะสบายใจก็ทำงานไปก่อนอยากทำงานไปยาวๆเลย
เออ ถ้าถามว่าตอนนี้กลับมา
จ้างได้ไม่ต้องกลัว
เออแต่ถามตอนนี้กลับมางานมันเยอะอย่างเพราะทุกวันที่เราเป็นนักแสดงอิสระมาสักพักหนึ่งแล้วอะ
เยอะไหม
ก็กลับมางานเยอะแล้วแล้วก็มีสิทธิ์ได้เลือกงานมากขึ้นทำงานในแบบที่เราอยากทำจริงๆไม่ต้องรีบไม่ต้องเร่งแล้วก็ทำในสิ่งที่เรารู้สึกว่าใช่อะไรอย่างเงี้ยก็เลยงานละครตอนนี้ก็เลยแบบเบรกไปก่อนก็เดี๋ยวรอฟังงานเพลงแล้วก็รายการท่องเที่ยวอะไรอย่างเงี้ยค่ะที่ทำ
ทำไมถึงเปลี่ยนงานละครแล้วมันเอางานเพลง
คือไม่ได้ถึงขั้นเฟดหรอกแต่มันยังไม่เจอบทที่มันใช่แล้วก็มันก็เลยทำให้
ยังไม่มีสิ่งที่อยากเล่น
มันก็เลยเล่นมาเยอะแล้วอ่ะก็เลยรู้สึกว่าเราเปลี่ยนสายมาเป็นงานเพลงว่าสิ่งที่เรารักดูอะไรอย่างเงี้ยก็เป็นการ challenge ตัวเองอีกแบบ
แล้วเพลงคือยังไงคะวางแผนการตลาดไว้ว่ายังไงบ้าง
เดี๋ยวต้องรอฟัง
อันนี้คือเดี่ยวหรือ featuring กับน้องเรา
แกแกมัน
เดี่ยวเดี่ยว ทำเดี่ยวแกนก็มีการช่วยแหละค่ะช่วยสกรีนช่วยนี่นั่นใดๆอะไรอย่างเงี้ย
แกมาช่วยอะไรไหม
มัน challenge แค่ไหนกับงานเพลงสำหรับเราเราก็เคยออกมาแล้วซิงเกิลแล้วยอดวิวมันก็สูงด้วย
ใช่ ก็กดดันนะถามว่ากดดันไหมก็กดดันแต่ก็ไม่ได้ทำให้มันมาทำให้เราเครียดอะค่ะเพลงอะฟังแล้วก็มีความสุข สนุกไปกับมันดังไม่ดังอีกเรื่องหนึ่งอะไรอย่างเงี้ยใช่ได้ออกได้ทำก็ happy แล้วมันเหมือนเป็นสานฝันตอนเด็กอะไรอย่างเงี้ย
dance มา dance เพราะเราชอบเต้น
อยู่แล้ว
เอ่อต้อง
ขายในงานอีเวนต์ได้ไหมคะ
อยู่แล้วติดต่อมาเลยเดือนหน้าเจอกัน
แล้ว คือทำเพื่อขายอีเวนต์ ทำเพื่อขายอีเวนต์
เท่านั้น
เอ้าไม่รับงานใหญ่
ทำเอง ทำเองลงทุนเอง
ไม่รับงานใหญ่
ไม่ไม่ไม่อะไรนะ
ทำเองลงทุนเองเลยไหมเพลง
ไม่ค่ะทำกับค่าย Spicy Dish ค่ะใช่ก็เป็นเรื่องเป็นราวนิดนึงเนี่ยก็ฝากติดตามด้วยจุดพลิกผันของกกก
อ่า เออ
กก
กกกแกนเก้า
เกกันเก้า
ใช่
อ่ะก็คือกันยาเจอกัน
ย่อให้ยากทำไม
กันยาเจอกัน
กันยาเจอเลยหรือเปล่าเดี๋ยวดูอีกที
เอ้า
เสร็จหรือยังก่อนเสร็จหรือยัง
หนึ่ง มันยากมากเลยอะเธอ มันยากมาก
ทำไมอ่ะ
กับตอนที่เขา
เลยอะ
cover เองกับตอนที่ไปทำซิงเกิลตัวของตัวเอง
โหคนละเรื่องฉันเป็นคนเรื่องเยอะด้วยแหละกว่าจะเสด็จออกมาก็หลายเดือนแล้ว
คนละเรื่อง
อันนี้ทำกับใคร
เซ็นกับเขามาปีหนึ่งแล้วอะ
อันนี้ทำกับใครทำกับพี่ต้อน
ตัดไปสิ
ทำกับ Spicy Dish ค่ะของพี่เต้ง
เอาเต้
ใช่ก็ใกล้แล้วค่ะใกล้
รอดู
รอเจอกันได้รอดูเลยใกล้ๆแล้ว
เพลงใหม่ของกก
เพลงใหม่ของกกกสวัสดี
โอเคจ้า
ผู้ชายฉันรอนานแล้ว
เนี่ย